เลยอะค่ะคุณนุกลูกสาวบอกว่าในเมื่อเราต่างฝ่ายต่างมีเบอร์กัน ก็คือเจอกันที่ตำรวจทางหลวงหลังเกิดเหตุการณ์แล้วแลกเบอร์กันแล้วทำไมถึงไม่ติดต่อฝั่งทางคุณนุกซึ่งเป็นลูกสาวผู้บาดเจ็บก่อนก่อนที่จะไป
มาลุ้นกันนะ ว่าจะได้ตัวสีอะไร อ่ะ ช่วยหน่อย คิดว่าสี
มันต้องมีซองอีกฉีกอีกรอบ
สีอะไรวะ ปฏิโทหลายรอบเนี่ย เออ สีอะไรคิดว่าเอาถือ สีฟ้าตัวปิดตาจริงๆเลย
สีฟ้า แมน
<laughs> บีบอ๋อก็อยากได้สีฟ้าตาเปลวๆอ่ะ
<laughs>
อืมเศร้าใจอ่ะ
อีตัวแรกเลย